สวัสดี FC หน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเลย
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาจะมาพูดถึงเรื่องอะไรดี
วันนี้ส่งภัยไปทหารแล้ว
ส่งภัยอ้าวเป็นเป็นอะไรอ่ะ ไปส่งเรื่องอะไร
เป็นทหาร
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 ที่ไหนลูกไปจังหวัดอะไร
เมืองการครับ
เมืองกาญ
เดี๋ยวมาฝึกให้ดู
อ่าฝึกยังไงอ่ะ
ฝึกก่อนเลยครูฝึกสองคนเนี่ย
อ๋ออ๋อฝึกก่อนไปวันนี้ วันนี้เอ่อน้องไผ่ไปเอ่อทหารนะคะ
เอ็ก เป็นทหารเขาต้องฝึกยังไงบอกภัยฝึกฝึกมาดิ
ไปเป็นทหาร ที่จังหวัด
เมืองการครับการ
เมืองกาญนะคะเมืองกาญไปเป็นทหาร
เอ่อทหารถ้าว่าทหารเรือต้องลุกเอ่อ
ดังๆดังๆ
ลุกนั่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามหนึ่งโชว์
เย้เย้เย้หนึ่ง
อ๋อ
โชว์
สองสามหนึ่ง
อ๋อโชว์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 
เน่เน่ครูฝึกผมอ่ะ
เพราะว่า
โชว์โชว์
เนี่ยท่าเนี้ยถ้าท่ามดเอ็กซ์เนี่ย
ทำหมดเอง
อ๋อท่ามดเอ็ก
ทหารหมดเอ็กที่ไหนเล่าเอาแบบ
เออเออเออ
ท่าเนี้ย
ทหารเราเป็นครูฝึกเราจริงจัง
เออเออ
รู้สึกเหรอเอาบอลสะเบิดวะล่ะ
เออเออเอออ่ะมอนมอนดิ
อ่ะมอน มอน
หมดไหม
ฝึกก็ฝึกฝึกเขาหน่อยดิฝึกเออ
ลุกนั่ง โชว์โชว์
มันบอกผมชินแล้วลุกนั่งอ่ะ
ฝึก เออเออเออ
อ่ะ
สบาย
เออโชว์ดิโชว์
โชว์ทำยังไง
หนึ่งยกสี่อ่า
โชว์
ทำยังไง
โชว์ไง
ลุกนั่งครับ
ไม่ลุกอ่าไม่ลุก
อ่ะโชว์
ไม่รู้ครับผิดครับ
ไม่ลุก เผ็ด
เพชร
รอข้าวครับ
เผ็ดอะไรกินอะไรมา
สี่
มานี่ก่อน
เอานั่งลงนั่งลงก่อนอ่ะเอ็กท่าต่อ
แล้วก็สี่
เออ
ไปมีอะไรอีก
ขึ้นหนึ่งเยอะเลยหนึ่ง
ภาษาจีนเฉยเลย
สอง
อ่า
สาม
นี่นะไผ่มึงดูไว้นะ
เออไผ่ดูไว้นะเออถ้าฝึก
สี่เลย
นี่แหละทหาร
อ๋อถ้าฝึก
แล้วตรงนี้ก็ได้นะหนึ่งสองสามสี่
อ่า
เออเออเออ
สอง
อ่า
เออ
สาม
เอ็งเอ็งนับมั่วนะ เอ็งนับมั่วนะ
นับมั่วไม่ได้นะ
หนึ่งเอาไว้หนึ่ง
ไอ้นี่คือท่าอะไร
ถ้าลุกนั่งอย่างที่พี่เพิ่งมากับผมอ่ะ
ลลุกนั่ง
เออท่าลุกนั่งอ๋อจำไว้นะไผ่ไผ่ดูไว้นะลูกเออดูไว้นะเออดูไว้ดูตัวอย่างไว้มาเดี๋ยวเราจะ
เอ อไผ่มึงดูนะ นี่นะถ้าลุกนั่งนะ
อ่า อ่าท่าลุกนั่งเออท่าลุกนั่ง
ลุกนั่งหรือมันแค่กบไปทำอะไร
แล้วท่านี้ไงไอ้ที่ผมได้
เออเออ เออ
เอก
มีมี
เอเอเคยเป็นนาวิกใช่ไหมรอบ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ไอ้นี่คือท่าอะไร
นาวิกเก่านาวิกเก่า
เบาๆ อย่าพึ่ง
สี่สอง
อันนี้ท่าอะไร
เอ้ยอันนี้ท่าอะไรท่าอะไร
เหมือนเกียรติตะปานนะท่าตัวเนี่ย
ท่าอะไร อย่าบอกว่าท่าว่ายน้ำนะไม่ใช่นะ
ทำอะไร ทำอะไร
สี่
อ่า
เอ้ยเอ้ย
โอ้โห
ห้านิ้วสี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไอ้พายมึงจำไว้ไอ้พายมึงจำเลย
จำท่าไว้นะพายเออจำไว้เออท่าไหนท่า
อ่า
ที่เขาสอนผมมาไง
ไหน
อันนี้คือคือท่าอะไร
เขาที่ฝึกเขาพันเหยี่ยวทะเล
บอก FC ด้วย อันนี้ท่าเหยียบทะเล
ท่าอะไร
ออกให้หมดแล้วไปอาบ
ท่ามดเอ็ก
รถเอ็ก
อ๋อท่ามดเอ็กอ๋อไผ่จำให้ดีนะลูกนะแต่ละท่าเขานะเออเวลาไปฝึก
คือท่านี้ต้องมา คุณยกไม่ใช่ทบนะทบเป็นเป็นเป็น
จะได้ไม่เสียชื่อ
มีอีกไหม
ทีนะถูกครั้งนะ
มีอีกไหมท่า
มีไหมมีไหม
ท่าเนี้ยหนึ่งสองสามสี่หนึ่งหนึ่งสอง
อ๋อ
สามสี่
เอาเอาเอาออกมาตกแล้ว
อืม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 
เออจริงท่านี้ที่พี่ผมฝึกมาผมอ่ะ
ไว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 ไปอาบน้ำ
อ่ะ
คือท่านี้อยู่
เอาเอาเข้าร่มเข้าร่ม
ไอ้มันไม่ฝึกอ่ะหนึ่งสามสี่
เออเออเออ
ทหารเข้าร่มเร็ว
ห้า
เอามอนมั่ง
สี่สามสี่
มอนไปฝึก
เออฝึกทหารอะไรลูกทหารบกเหรอ
เออทหารบก
เฮ้ยดู
ทหารบก โอ้ทหารบกดีแล้วไม่ต้องไปทหารอากาศ
มอน ท่าที่เราใช้ประจำตอนฝึก
อืม
ว่า
ท่าอะไร
ไม่ถ้าทหารอากาศเดี๋ยวมันหาซากไม่เจอไงลูกทหารบกจะหาซาก
ฮะกี่รอบ
ฝึกทบแหละ
เจอไงลูกอืมเออ
ท่าอะไรนะกี่รอบ
ให้ไปนั่งรอ
อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะท่าอะไร
เอาสิบสิบสิบพอ
เออเออ
ท่าที่เราฝึกมาท่าอะไร
เดี๋ยวอันนี้เราจะให้เอ่อครูฝึกนะคะ
นี่ไง ไงเอ
อ่า ฝึก
งอมาจาก
ฝึกน้องไผ่ให้จำท่าไว้เวลาไปฝึกทหารจะได้อ่า
ดังดังกรอกดังกรอก
เอา
เรามีครูฝึกอยู่สองคน
เออ เป็นไง
นะคะ
ถ่ายมึงดูไว้
รู้ไหมนะไผ่เรามีครูฝึกไว้สองคน
เครียดเลย
เครียดเลย
เห็นสองคนนี้แล้วเห็น
ดูไว้
ทหารเครียดเลยโอ้
หายเครียดเลยเหรอหายเครียดเลยเอออะฝึกฝึกอ่า
ไปกันนะ
โอ้โหอันนี้ท่าอะไรนะบ๊อบบี้ อันนี้ท่าอะไรนะลูก
อันนี้ อันนี้ท่าอะไร
ท่าอะไร
เขาเรียกท่าอะไร
ถ้าฝืนทำบอกดิ
ท่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวอ่านั่งนั่งนั่งบอกไอ้ไผ่นี่นี่คือท่าอะไรบอกมัน
เออนั่งก่อน เออ
ฝืนทำ
บอกมันนี่คือท่าอะไร ที่ทำเมื่อกี้นี่คือคือท่าอะไร
คือท่าอะไร
ท่าอะไรครับ
ฝืนทำ
มึงยังคิดอีกอะ
ปืนทำครับ
ฝืนทำ
ท่าอะไรนะ
ฝืนทำครับ ฝืนทำ
อ๋อฝืนทำอ๋อท่าฝืนทำ
วัน
เทรนดีๆหน่อย
เป็นไง
ท่าอะไร
เอ้ยเอ้ยนั่งดูตรง
เออ ท่าอะไร ฝืนทำหน่อย
วัน
อะยืน
อ่า
นี้ทำท่าอะไรม่อน
ตัวตรง ให้ยืนตัวตรง
ม่อน
ไอ
ทำท่าอะไรครับ
เออ
ถ้าถ้ายืนตรงครับ
อ๋อ ถ้ายืนตรง
ยืนตรงกระดุกกระดิกได้ไงอะ
เออ
ตรงทำหน้ารอๆมึงหล่อแล้วเหรอเนี่ยเออ
รอรอ
เออ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
บอกด้วย
ยิ้มไปเห็นฟันด้วยยิ้มไปเห็นฟัน
บอกบอกบอกด้วยว่าห้ามหายใจ
ยิ้มให้เห็นฟัน
เยอะ
เออ ห้ามหายใจกั้นหายใจด้วยลูก ถ้ายืนตรงต้องอืมต้องกั้นหายใจด้วย
กั้นหายใจด้วย
เออ
ยืดอก
เออ
พกถุง มีถุงเปล่า เอาถุงจากใครอะ
ไม่มี ไม่มีถุง
พี่ไผ่
ยิ้มยิ้มยิ้มให้เห็นฟัน
พี่ไผ่บอก เอาครูฝึกมาให้เครียดเลยไม่รู้จะฟังไม่รู้จะดูท่าไหนดีเออ
ยิ้ม ยิ้มยิ้มให้เห็นฟันเออยิ้ม
บอกแม่ดิแม่ผมจะไปหาแล้วครับ
เออเห็นไหมโอ้โหถ้ายืน
บอกแม่
มา
ตรงนี่ ครับ
แม่
ครับครับ
แม่ผมกลับไปหาแล้วครับ
ทำไมดูอยู่
เออ
ถ้าแม่ดูอยู่
ผมคิดถึง
เออ
ผมคิดถึง
เออผม
ผมจะไปเป็นทหารแล้ว
เออ
ผมกลับไปเป็นทหารแล้ว
กับพี่ภัย
ครับ
กับพี่ไผ่
กับพี่ไผ่นะเออ
ยิ้มยิ้มไม่เห็นฟันให้แม่ที
ยิ้มใหม่ยิ้มใหม่ เออเฮ้ยจะเป็นกลางคืนน่ากลัวที่เป่งเลยเนี่ย
เอ็ก เอ็ก
เออ
เอ็กแถวตรง
เอาเอาเอกแถวตรง
ทหาร ไอ้แถวตรงพูดได้ยังไง
เออแถวตรงแถวตรงแถวตรง
อะแถวตรง
ใครแช่เปียอะไร ดูจากคนหารสองคนนี้แล้ว
เออเอา
อือฮึ
เออครูฝึกนี่เขาเป็นครูฝึก
คิดหนัก
น่าจะโดนซ่อมทั้งวันทั้ง
คุณนะ
หนัก
คืน
อะบ๊อบบี้อันนี้ครูฝึกไม่ใช่เหรอเออครูฝึกฝึก
กูฝึกกูฝึกอันนี้เอามาฝึกไอ้ไผ่โดยเฉพาะเลยเนี่ย
ฝึกไปฝ่ายโดยเฉพาะเลยเดี๋ยวไผ่จะเดินทางวันนี้แล้วนะคะ
แถวตรงเราคุยได้ยังไง
ไปเอ่อเป็นทหารนะคะเป็นทหารเป็น
เอาตามระเบียบพัก
ไปไหนไปไหนมอน
นี่เป๊ะมอนเดี๋ยว
ทหารบก ทหารบก
มอนยืนก่อน
ต้องไปรายงานตัวแล้วนะคะเกณฑ์ทหารแล้ว
เป็นไง กูฝึก
เป็นหนุ่มแล้ว
เป็นไง
เครียดเลย
ผ่านผ่าน อะตามสบายพัก
นี่ไผ่ไผ่บวชบวชหรือยังลูก
อ่าตามสบายพักไอ้ใคร
เฮ้ยพลทหารนาวินเสื้อแดงอะ
ไผ่ไผ่บวชหรือยัง
บวชแล้ว
เออ
ใบบวชยังลูก
เฮ้ยไปดิ
บวชแล้วเหรออ๋อก็ครบก็ครบสูตรเลยนะบ๊อบบี้
อืม
เออเกณฑ์ทหารด้วยบวชแล้วเรียบร้อย
เหลือย่างสุดท้าย ทหารนี่แหละ
แต่เหลือแต่เหลือเบียดไหมเบียดเบียดยัง เบียดหรือยัง
เบียดหลายคนแล้วบอกเลย
เอออย่างว่าโทษดิเบียดหรือยัง
เอ๊ะ
แบกไว้
เออ อันนี้ทหารแบบโอ้ทหารอันอันนี้อะไรวะพี่
เป็นไงไอ้นี่ยิ่งกว่าลีคอนอีก
เฮ้ย
โอ้โห
นะ
วันนั้นผมเห็นจาโบ้มันลุกนั่งอย่างนี้ครั้งนะ
พี่ยุเล่นซะ
อะลุกหน้า
อัน
จาโบ้
ลองลองลองโชว์
อันอันนี้อันอันนี้ท่าอะไรท่าอะไร
มันมันลุกนั่งประมาณ
บ๊อบบี้ท่าอะไร
สิบสิบหนึ่งยก
แบกสูงลุกหน้า
สิบยก
เอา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 ลองนี่โอ้โหแบกซุงแหม
อะลองโชว์โชว์ดิ โชว์
หนึ่ง
แหมพี่ยุมันก็ทะอื้อหือ
ถ่ายมึงดูนะ
ดูถ่าย
สอง
ถ่ายดูไว้
เริ่มจะไม่ขึ้น
แต่ผมจำได้นะผมอย่างนี้
เออเออ
หนึ่ง
เฮ้ยเก่งอ่ะ
น่าดูนะ
เหงื่อเหงื่อ
เฮ้ย
ตา
แตก
ประธานเก่งมากเลยอ่ะเฮ้ยแรงมันดีจริงๆอ่ะ
ไอโบ้เป็นอย่างเงี้ยไอจาโบ้อย่างเงี้ยหนึ่ง
อ่าฮะจ่าโบ้เหรอ
โอ้ยสุดยอดเลยพี่ยุมันก็อื้อหื
โบคุงเหรอโบคุง
อ
หนึ่ง
ฝากฝาก
สรรหา
ฝากไปบอกอะไรจ่าโบ้มั่ง
ไอจาโบ้อยู่ใต้หาดโลกวิญญาณ
อืม เอา
จา
เอา
หนึ่ง
เออ
หนึ่ง
เออ
หนึ่งอยู่อย่างนี้แหละ ไม่ต้องไปไหน
ไผ่ไอ้
มันมันเมื่อไหร่
แล้ววันเนี้ย
ไอ้บังได้ไหมเนี่ย
จะถึงสองอ่ะ
ก็ผมไม่ได้ด่าโบ้มันหนึ่ง
ได้ไหม ลองลองไปลองลองดู
หนึ่ง
ไม่ลองลองพูดลองพูดไม่ต้องยกหรอกลอง
สอง
นาเริ่มไม่ไหวแล้วแหละ
สอง
ม่อนม่อน
เออเออลอง
สอง
เอาสักท่อนไหม
ลอง
โอ้โอ้โอ้หงายหลัง
เอาสัก
ไหวไหม
เอาพอพอ
ท่อนไหม
สักท่อน
เอาสักท่อน
พอวาง
แบบแบบ
หรือเปล่า
วางวาง
แล้วไอ้ไอ้โบ้
ไปลาเลย
เออ
เอาสักท่อนเปล่า
ทำนี้
แต่ท่านประธาน
ไม่เอาครับ
วะไม่เอาครับ <laughs> รีบตอบไม่เอาครับเลยอะ
โอ๊ยโอ๊ยเริ่มยกไม่ขึ้นแล้ว
สาม สองเนี่ยเพิ่งสองเนี่ย
เพิ่งสองโอ้โหลงไปสิบทีแล้วเพิ่งสอง
โอ้โหมันเก่งว่ะ
เก่งเก่ง
โอ้มันอึดดีจริงๆนะ
ทหารนะเนี่ย
แล้วสองสามสาม
โอ
แข็งแรงมาก้เลย
ยลูกพี่มันบอกให้ทำก็ทำได้หมดเลยเฮ้ยสุดยอดเลยทหารคนนี้
อดีตทหารนาวิกก็เนี่ย
โอ้ย
นี่คืออดีตทหารนาวิกแต่ว่ายน้ำไม่เป็น
เออเออ
มาไวน้ำไวน้ำไป
ทำเหมือนไอ้โบ้ไม่อยากทำ
เฮ้ยนาวิมันมันต้องว่ายน้ำเป็นไม่ใช่เหรอบ๊อบบี้
อดีต
มึงเอาไปเก็บได้ไหมเนี่ย
อดีตทหารนาวิกแต่ว่ายน้ำไม่เป็น
มันฝึกไงไอ้โบ้นะ
เฮ้ยเอกคุณว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ
ไม่เป็น
ไวน้ำไม่เป็น
มันไม่สอนมันว่ายน้ำมั้งวะ
เป็นนาวิกน่ะ
เออเป็นนาวิแต่มันว่ายน้ำไม่เป็นวะ
นาวิกมา
นาวิก
นาวิก
งงอ่ะ
ปลอม
อะนะนาวิก
จริง
นาวิกจีนแดงปะเนี่ย
เออ
ๆ เออ
เออ <laughs> มันบอกเออ เออ
นาวิกจีนแดงปะเนี่ย
นี่พี่ผมเข้าใจ
ใครบอกให้วาง
แต่ว่า
ใครบอกให้วาง
ถ้าพี่พี่เข้าไปแล้วเคยยก
ไม่ไม่ใครบอกให้วาง
เนี่ยถ้าทีม
ใครบอกให้วางอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดแผล
ต้อง ต้องทีมไชน่าดิ
เออยัดในยัดในเรียบร้อยเราเป็นครูฝึกอะยัดในเรียบร้อย
เออ อึดมากเลยอ่ะโอ้กูฝึกเออตั้งแต่งตัวเรียบร้อยด้วยโอ้โหพี่พี่
เริ่มไม่ไหวแล้วร้อน
เร็วเร็ว
เออพี่พี่สั่งให้
อ่า
เร็วเร็วเร็ว
ยัดในเรียบร้อยเหงื่อแตกซิกแล้วครูฝึกอะ
ใส่เสื้อให้เด็กตัวให้เรียบร้อยดูดูดู
มอน
ถ้างั้นไอ้แบกตอนนั้นนะ
แถวตรง
อืม
โอ้ย
จากตอนนี้หรือว่าตอนนั้น
แถวตรงเฮ้ย ไง
เออ
ถ้าไหนครับบอลไม่แบก
อย่าก้มหน้าดิ
แถวตรงอย่าก้มหน้า เออเชิดหน้า ยิ้มให้เห็นฟัน
มาเลย แบก
ยิ้ม
ดูดิ
แบกเร็ว
โอเค
โอเค
เลิกยิ้มได้
อันนี้คือยิ้มใช่ไหมอันนี้คือยิ้มเหรอ คือยิ้มครับ
หัวเราะเสียงดังๆ
แบกเร็ว
หัวเราะไอ้ยเสียง
เหมือนลูกแพ้เลย
รอมันลุกแพ้เลย
มาดิมาดิแบกไว้
เออให้ให้ให้
เออ แบกไว้
ให้นั่งแล้วแบบ
เอก
บอกสามสอบสี่
เอกชัยบอกว่าทำไมไอมอนไม่ยอมแบกมั้งอะ
พี่โจ้ยังแบกได้เลย
ไอมอนทหารใหม่
เออมาแล้ว
เออ
ผมใหม่
โบคุงมาแล้ว
มาแล้ว
เออแต่พวก
มัน
เออเออเอา
หัวเราะไอ้มีเสียง
เฮ้
มึงเลี้ยงแพะเหรอ
เลี้ยงแพะครับ
เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้
เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้โบ้แม็กแม็ก
นะ
พลทหาร
ไม่ได้
แบกไว้แบกไว้
บอล พลทหารบอลใช้ได้
ม่อนนั่ง
แบกไว้
ล่ะ
ม่อนไปนั่งห้อย
เยอะ
นั่งทางข้างหลัง
อยู่ไป
เยอะ
เอ้ย เอากระเป๋า เฮ้ย มัน มันไปเอากระเป๋ามา
นั่งไม่ได้
กระเป๋า
เออ
เดินทาง
เดินทางไปกับเดินทางไปกับกับพี่ไผ่ใช่ไหม
เออ
จะไปอยู่กับพี่เหรอ
เออเอ้ย
เอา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 
อ่า
เอาไปนั่งนะเออนั่งนั่นแหละเออนั่งนั่นแหละแป๊บนึงแป๊บนึงป้าไม่ได้ไปไหนถ่ายทำแป๊บนึง
เอา
แบกไว้
เออเออเออ
แบกไว้ เออ เออ แบกไว้
ฝึกไว้ฝึกไว้
โบโบมาแล้วโบคุงอ่ะ
เออ
นี่นี่กว่ายิ่งกว่ารีคอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไปเขาจะไปทหารกำลังฝึกเอ่อครูฝึกกำลังฝึกเอ่อไผ่อยู่
เข้าร่ม ทหารอนุญาตให้เข้าร่มได้
มาเดี๋ยวเอารถขึ้น
กำลังฝึกฝึกฝึกไผ่อยู่
เอารถขึ้น เอารถขึ้น
เออมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเดี๋ยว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 อีเจ้าเจ้าไปเดี๋ยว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 ไป
โอเคโอเค bye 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 ก่อน bye bye ก่อนมอน
เออ เออไป
bye bye FC ก่อน
ไอ้ที่
มอน
บายบายครับ
ยิ้มให้มีเสียงทิ้ง
เอาใหม่นะ